สวัสดีครับเล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ขอนำเสนอตำนานของนางสีดา เรื่องของนางเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระนารายณ์ได้อวตารลงมาเกิดเป็นพระราม พระลักษณ์มีพระชายาแห่งพระนารายณ์จึงทรงอวตารลงไปเกิดเป็นคู่ครองของพระราม ณ กรุงอยุธยาในครานั้น ท้าวทศรถผู้ครองนครมีอายุมากแล้ว ทั้งที่มีมเหสีถึงสามนาง คือพระนางเก่าสุริยา พระนางกายเกสี และพระนางสมุทรเทวี แต่พระองค์ก็หาได้มีพระโอรสธิดาไว้สืบราชวงศ์ไม่ ท้าวทศรถจึงได้นำความนี้ไปปรึกษากับเหล่าฤาษี ซึ่งพระฤาษีได้ทูลว่าควรจะทำพิธีบวงสรวงของพระโอรสธิดาจากเทพเจ้า ด้วยวิธีการกวนข้าวทิพย์ ท้าวทศรถจึงจัดพิธีการกวนข้าวทิพย์อย่างยิ่งใหญ่ภายในกรุงอยุธยา เพื่อวอนขอสิ่งที่พระองค์ทรงปรารถนา พระอิศวรจึงมีพระบัญชาให้พระรามอวตารมาเป็นพระโอรสแห่งท้าวทศรถ ซึ่งพระยาอนันตนาคราชผู้เป็นพระแท่นบรรทมของพระนารายณ์ก็ขอติดตามไปด้วย เมื่อพิธีเสร็จสิ้น ท้าวทศรถจึงแบ่งก้อนข้าวทิพย์ให้แก่มเหสีทั้งสามของพระองค์ แต่เหลือข้าวก้อนสุดท้ายอยู่ ข้าวทิพย์เหล่านี้มีกลิ่นหอมรันจวนอย่างมาก จนฟุ้งไกลไปถึงกรุงลงกา นางมนโทแม่เหสีของท้าวทศกัณฐ์ได้กลิ่นข้าวทิพย์ก็ร่ำร้องอยากกินให้ได้ มิเช่นนั้นนางจะต้องขาดใจตายเป็นแน่ ทศกัณฐ์จึงมีบัญชาให้นางกากนาสูรสมุนของตนไปฉบเอาก้อนข้าวทิพย์มาให้นางมนโทได้กิน เมื่อมเหสีแห่งท้าวทศรถรวมทั้งนางมนโทได้กินข้าวทิพย์เข้าไป ทำให้พวกนางต่างตั้งครรภ์ยังความดีใจให้ท้าวทศรถและทศกัณฐ์เป็นอย่างมาก พระนางเกาสุริยาได้ประสูติพระโอรสสององค์ องค์โตคือพระราม ซึ่งเกิดมาจากพระนารายณ์อวตารลงมา พระนางกายเกสีประสูติพระโอรสองค์รองคือพระพรต ซึ่งเป็นจากแห่งพระนารายณ์มาเกิด พระนางสมุทรเทวีประสูติโอรสแฝดคือพระลักษณ์ซึ่งเป็นพระยาอนันตนาคราชมาเกิด และพระสัตรุดคทาของพระนารายณ์ได้มาเกิด นางมนโทก็ประสูติพระธิดาทรงโฉมงดงามยิ่ง ซึ่งคือพระลักษมีอวตารลงมานั่นเอง ทว่าชีวิตวัยทารกของนางสีดาไม่ได้สุขสบายเป็นพระราชธิดาแห่งกรุงลงกา เพราะเมื่อนางประสูติออกมา นางก็ร้องว่าผลาญราบถึง3 ครั้ง พิเภกกราบทูลว่านางสีดาจะเป็นผู้นำภัยพิบัติใหญ่หลวงมาสู่วงยักษ์ ทศกัณฐ์จึงสั่งให้ใส่นางสีดาลงไปในผอบ ลอยน้ำไป เพราะยังไม่อาจหักใจประหารพระธิดาในไส้ของตนนางนี้ได้ พระอบทองลอยน้ำไปถึงอาสมของฤาษีชนกผู้ครองกรุงมิถิลา พระองค์ได้เปิดดูเด็กทารกหญิงหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูภายใน ทว่าฤาษีชนกนั้นในขณะนั้นก็ครองเพศฤาษีอยู่ไม่สะดวกจะเลี้ยงนางสีดา จึงได้นำพระอบทองฝังดินพร้อมขอให้พระแม่ธรณีช่วยดูแลรักษานางด้วย 16 ปีต่อมาฤาษีชนกตั้งใจนิวัตนครเพื่อครองกรุงมิถิลาตามเดิม จึงได้ทำพิธีไถคราดดินหาพระอบทองที่พระองค์ฝังดินไว้ ขั้นไถไปติดพระอบเข้า เหล่าทหารจึงได้ขุดขึ้นมา เมื่อเปิดออกก็พบหญิงสาวรูปร่างหน้าตาสะสวย ฤาษีชนกจึงได้รับนางเป็นพระธิดาแห่งกรุงมิถิลา พร้อมประทานนามให้นางว่า นางสีดา สีดา ซึ่งมีความหมายว่ารอยไถ เมื่อนางสีดาเจริญถึงวัยอันควรแล้ว ท้าวชนกพระบิดาคิดจะจัดพิธีสยมพรให้นางสีดาพระธิดา จึงได้ป่าวประกาศหาผู้ที่จะสามารถยกธนูโมลี ซึ่งมีน้ำหนักที่พันแรงคนสามารถยกจึงจะยกขึ้น ถ้าหากผู้ใด ทำได้ พระองค์ก็จะยกนางสีดาให้อภิเษกสมรส ในครานั้นมีเจ้าชายหนุ่มสองพระองค์ นามว่าพระรามและพระลักษณ์อยู่ร่วมด้วย พระรามจึงมีพระดำริจะลองยกธนูโมลีนั้นดู แต่ทันใดนั้นเอง พระราม ได้จ้องมองผ่านม่านพบกับนางสีดาที่นั่งอยู่อีกฝั่ง ด้วยบุพเพสันนิวาสทำให้ทั้งสองมีใจรักภักดีต่อกันทันที ธนูโมลีนั้นมีเพียงพระรามและพระลักษณ์ที่ยกได้ แต่พระลักษณ์ทราบดีว่าพระรามและนางสีดามีใจต่อกัน จึงแสร้งทำเป็นยกธนูไม่ขึ้น ในที่สุด พระรามและนางสีดาก็ได้อภิเษกกันอย่างถูกต้องตามประเพณี เมื่อนิวัตกลับอโยธยา พระรามก็ต้องพบกับข่าวร้าย ด้วยเล่ห์เหลี่ยมของนางกุจจีข้ารับใช้ของพระนางกายเกสี ซึ่งเกลียดชังพระรามตั้งแต่เด็ก นางกุจจีหลอกล่อให้นางกายเกสีขอท้าวทศรถให้พระพรตโอรสของนางขึ้นครองบัลลังก์ก่อน ซึ่งท้าวทศรถเสียใจมาก แต่พระองค์เคยได้รับการช่วยเหลือจากนางกายเกสี พระองค์จึงจำยอมทำตาม พร้อมกับขับไล่พระรามให้ออกเดินทางเข้าไปในป่าเป็นฤาษีเป็นเวลาถึง 14 ปี พระราม นางสีดา และพระลักษณ์ที่ขอติดตามไปด้วย ทั้งหมดจึงออกไปผจญความทุกข์ยากในป่า ในที่สุดท้าวทศรถก็ตรอมใจสิ้นพระชนม์ พระรามและนางสีดาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แม้ว่าจะอัตคัดขัดสนบ้าง จนกระทั่งวันหนึ่ง นางสัมมนขา ยักขินีไม้น้องสาวทศกัณฐ์มาเห็นรูปโฉมของพระรามก็หลงรัก นางเกี้ยวพาราสีพระองค์เพื่อขอไปเป็นสวามี แต่พระรามปฏิเสธ เพราะพระองค์มีนางสีดาอยู่แล้ว นางสมณขาจึงโกรธ ด่าทอทุบตีนางสีดา พระรักจึงโมโห จับนางสมณขา ตัดหูตัดจมูก แล้วปล่อยไป นางสมณขาแค้นเคือง จึงไปฟ้องพี่ชายของตน พร้อมกับพรรณนาความงดงามของนางสีดา ให้ทศกัณฐ์ได้ฟัง จนทศกัณฐ์อยากชิงตัวนางสีดาเพื่อนำมาครอบครอง ทศกัณฐ์สั่งให้มารีดแปลงเป็นกวางทองไปล่อหลอกพระราม พระลักษณ์ออกจากอาสม แล้วตนเองก็ไปลักพาตัวนางสีดามาอยู่ที่สวนขวัญที่กรุงลงกา นางสีดามีรักมั่นคงต่อพระราม จึงไม่ยอมเป็นชายาของทศกัณฐ์ทำให้เกิดสงครามระหว่างมนุษย์และยักษ์ปะทุขึ้น เมื่อเสร็จสิ้นสงคราม ทศกัณฐ์ตายแล้ว พระรามอยากเชิญนางสีดากลับอโยธยาด้วยกัน แต่พระองค์ไม่อยากให้ผู้ใดมานินทาว่าร้ายนางสีดาที่ไปอยู่แดนศัตรูถึง 14 ปี นางสีดาจึงขอพิสูจน์ตนเองว่าจะขอลุยไฟพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ถ้าตนคิดนอกใจสามีเพียงนิดเดียว ขอให้ไฟไหม้นางจนตาย แต่ถ้านางมีรักมั่นต่อสามี ไฟจะไม่อาจทำอันตรายนางได้ ไฟกาฬเหล่านั้นพ่ายแพ้ต่อแรงอธิษฐานของนางสีดา นางสีดาพิสูจน์ตนเองได้ว่าบริสุทธิ์ทั้งกายและใจ สวามีภรรยาจึงได้กลับไปใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งนางสีดามีครรภ์ นางอดุลยักษ์ศรีที่เคียดแค้นนางสีดาได้แปลงกายมาเป็นนางกำนัล พร้อมขอให้นางสีดาวาดรูปทศกัณฐ์ พอวาดเสร็จ นางอดุลก็เข้าสิงทำให้รูปลบไม่ออก พระรามมาเห็นรูปภาพก็โกรธมาก เข้าใจผิดว่านางสีดายังรักภักดีต่อทศกัณฐ์จึงสั่งพระลักษณ์ให้ไปประหารนางสีดา พระลักษณ์ไม่ทำ ซ้ำยังปล่อยนางหนีไป แล้วฆ่าควักหัวใจกวางนำไปถวายพระรามแทน นางสีดาไปอาศัยอยู่กับฤาษีจนกระทั่งประสูติพระโอรสของพระรามพระนามว่าพระมงกุฎ จากนั้นต่อมาพระฤาษีก็ได้ชุบกุมารมาเป็นเพื่อนเล่นพระมงกุฎนามว่าพระลบ ทั้งสองกุมารเก่งกล้ามาก จนสะเทือนไปถึงอโยธยา จนเกิดการต่อสู้กันระหว่างพ่อลูก ทว่าไม่รู้ผลแพ้ผลชนะ พระรามเอะใจเลยถามว่าพระมงกุฎเป็นลูกเต้าเหล่าใคร ในที่สุดจึงได้รู้ว่าผู้ที่ต่อสู้อยู่ด้วยนี้ คือพระโอรสองค์เดียวที่เกิดแต่มเหสีนางสีดานั่นเอง พระรามง้องอนขอคืนดีกับนางสีดา แต่นางสีดาเข็ดขยาดในความฉุนเฉียวของพระราม นางจึงแทรกตัวลงไปเมืองบาดาลหนีพระราม พระรามจึงต้องออกผจญภัยอีกครั้งเป็นเวลา1 ปี จนท้ายที่สุดแล้ว พระอิศวรได้รับนางสีดาขึ้นมา และปรับความเข้าใจกับทั้งสองฝ่าย จนในที่สุด พระรามและนางสีดาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดมา และนี่คือตำนานเกี่ยวกับเรื่องเล่าของนางสีดา หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ